สวัสดีครับแหมน่ารักมากเลย เคยสงสัย ทำไมเวลาที่ฉันโกรธ ยกโทษให้เธอง่ายได้ เสียใจไม่นานก็หาย แค่เธอเข้ามากอดฉัน วันเวลา ร้ายๆก็กลายเป็นเพียงความหลังได้โดยง่ายดาย เมื่อถามใจตัวเองคำตอบที่ใจฉันได้ เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกันนั่นไง ฉันเป็นของเธอทั้งตัว และทั้งหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ยังไงก็ยอมอภัย เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันยังไม่เคยเผลอใจ ให้กับคนไหน โปรดเธอทุกครั้ง บอกรักฉันหน่อยก็หาย จริงๆเข้ามาใกล้กันอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ รู้สึกดูเป็น เคยสงสัย ทำไมเวลาที่เธอผิด ไม่คิดงอฉันเลยหรือไงขอบคุณมากครับ ที่ไปไม่มีจุดหมาย แค่เพียงจ้องตาเท่านั้น วันเวลา ร้ายๆก็กลายเป็นเพียงความหลังไปโดยง่ายดาย เมื่อถามใจตัวเองคำตอบที่ใจฉันได้ ขอบคุณมากครับที่ช่วยมาสนใจนะฮะ ช่วยร้องหน่อยเลย ขอบคุณมาก ฉันเป็นของเธอทั้งตัวและทั้งหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ยังไงก็ยอมอภัย เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันยังไม่เคยเผลอใจ ให้กับคนไหน โปรดเธอทุกครั้ง บอกรักฉันหน่อยก็หาย สวัสดีลูกค้าของ central ทุกคนนะครับผมขอเสียงหน่อยแล้วเร็ว น่ารักมาก ใครกรี๊ดได้ดังนะก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ ยิ่งช็อปยิ่งรวยแล้วกันนะอีกรอบหนึ่ง one two three เรา อาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันเป็นของเธอทั้งตัว และทั้งหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ยังไงก็ยอมอภัย เราอาจจะเกิดมาเป็นของกันและกัน ฉันยังไม่เคยเผลอใจ ให้กับคนไหน โกรธเธอทุกครั้ง บอกรักฉันหน่อยก็หาย สวัสดีครับ วันนี้เรามีแจกของรางวัลด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อสินค้าของ central นะเราก็จะมีคูปองอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง หลายๆคนที่ลุ้นอยู่มีใครมีคูปองบ้างไหมครับเราอยู่ในนี้บ้างไหมมีไหมฮะอ้าวไม่เอามาใส่ละ เอาใส่ไปแล้วเหรอฮะแล้วที่ถืออยู่นั่นคือ หลักฐาน สวัสดีครับสวัสดีหลายๆคนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีแฟนๆของ central นะครับแล้วก็ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีคนนะครับเพราะว่า เวทีแอบมาอยู่ในหลืบในซอกนิดนึงนะ แต่เราก็เชื่ออยู่แล้วว่าถ้าหากว่ามีเสียงเพลงนะเราจะมีคนที่ผ่านไปผ่านมาก็อาจจะสนใจแล้วอาจจะเดินเข้ามาหาเรามากขึ้นนะครับซึ่งก็มีหลายๆคนที่เลือกที่จะซื้อข้าวนะครับซื้ออาหารแล้วไปนั่งกินอยู่ตรงโน้นนะครับ ซึ่งแต่ก็หลายคนที่ยืนเดินผ่านมายังไงก็ขอหลีกทางนิดนึงนะครับให้กับคนที่เขาจะเดินขึ้นลิฟต์ด้วยนะครับจริงๆมาอยู่ข้างหน้าก็ได้นะฮะ มีใครอยากจะถ่ายรูปก็เลยเข้ามาถ่ายได้นะครับรับรองว่ารูปผมติดแชะไปไม่มีรูปวิญญาณติดแน่นอนนะครับอ่ะนะครับ